สวัสดีครับ วันนี้ผม อาจารย์เอกรินทร์ วทัญญูเลิศสกุลนะครับ จะมานำเสนอการ Backup นะครับกับการ restore ข้อมูลนะครับ ซึ่งใช้ในสำหรับการที่เราจะจะเคลื่อนย้ายหรือคัดลอกเอาฐานข้อมูลเราไปใช้ในเซิร์ฟเวอร์เครื่องอื่นๆนะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้างนะอันดับแรกนะครับเรามาดูฐานข้อมูลเราก่อนนะครับ ฐานข้อมูล หรือ Database ที่เรา จะทำตัวอย่างของการสำรองข้อมูลคือ Database ที่ชื่อว่าเอกลินนะครับ ข้างในจะประกอบไปด้วยตารางอยู่ ในที่นี้อยู่ สอง ตารางคือตาราง Office กับ ตาราง Position นะครับ ภายในประกอบไปด้วยข้อมูลนะครับ ส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะ ตามตัวอย่างนี้นะฮะ เราจะทำการสำรองข้อมูลก่อนนะครับ ขั้นตอนการสำรองข้อมูลทำได้ง่ายครับ โดยคลิกที่ชื่อของ Database ที่เราต้องการอยากจะสำรองนะครับ แล้วคลิกปุ่มขวา นะครับ เลือกหัวข้อ Task นะครับ Backup นะ จากนั้นทำการ เเลือกนะครับว่าเราจะจัดเก็บข้อมูล นะฮะไว้ที่ไหนนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นจะเป็น disk แล้วก็กำหนดตำแหน่งไว้ใน path ของ SQL Server นะครับ ซึ่งถ้าไม่ชอบก็ remove ออกก่อนได้เลยฮะ จากนั้นทำการ add ชื่อเข้าไปเพิ่มนะครับ ชื่อ data ไฟล์ backup เพิ่ม กดที่ปุ่มจุดๆๆนะครับ browse หาตำแหน่งที่จะเก็บ เพื่อให้จัดเก็บได้ง่ายๆหน่อยผมเก็บไว้ที่ drive D dog เลยแล้วกัน นะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ จากนั้นทำการตั้งชื่อครับ file name นะ ผมตั้งชื่อตามชื่อของ database เลยคือเอกลิน ใส่นามสกุลเข้าไปเลยก็ได้ครับ จะได้สามารถเรียกใช้ได้ง่ายๆ จุด bak เสร็จแล้วก็ โทษนะครับ พิมพ์ตก e g k a i n นะครับ โดยปกติเราจะตั้งชื่อเดียวกันกับชื่อของฐานข้อมูลครับ เพื่อที่จะได้เวลาที่เราจะ restore หรือเรียกใช้ก็จะได้จำได้ง่ายๆนะ แล้วก็กดปุ่มโอเค นะครับ ยืนยันตำแหน่งที่จะจัดเก็บตามตำแหน่งนี้นะครับ ก็โอเค แล้วก็โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบทำการประมวลผลนะครับ ถ้าไม่มีข้อผิดพลาดอะไรก็จะขึ้น complete successfully นะครับ ก็โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เราจะได้ไฟล์ออกมา อยู่ที่ได ddoc นะครับ เนี่ยเอกลินจุด bak นะครับ ทีนี้ การสำรองเราก็เอาไว้เพื่อ backup เพราะนั้นต่อให้ข้อมูลของเรา หายไปนะครับ ตัวอย่างเช่นผมทำการลบข้อมูลทิ้งไปเลยนะครับ ลบทั้ง Database ทิ้งไปก่อนเลยก็ได้ครับ ผมทำการ delete ทิ้งไปเลย นะครับ โอเค ปั๊บ อาจจะ delete ไม่ได้ เพราะว่า เนื่องเหตุผลเนื่องจากว่าเราเปิดข้อมูลมันมาใช้อยู่นะครับ ก็ทำการปิดไปก่อนครับ นะ ตอนนี้ โอเค ข้อมูลหายไปแล้วนะครับ ข้อมูลหายเนื่องจากว่าถ้าเรายังเปิด database ค้างเอาไว้ครับ เราทำการ delete อาจจะ delete ไม่ได้ การ restore ครับ เมื่อข้อมูลเราหายไปแล้วสามารถที่จะกู้กลับคืนมานะครับ โดยการคลิกที่ ชื่อของ database ครับ เลือก restore database นะครับ จากนั้นตั้งชื่อครับ ซึ่งปกติเราก็ตั้งให้ชื่อเหมือนเดิมอยู่แล้วก็คือ E G K A R N คือเอกลินนะครับ เนี่ย เลือก database ที่เราจะกู้กลับคืนมาครับ from device นะฮะ แล้วก็จุดจุดจุด นะครับ เลือกเป็นไฟล์นะครับ แล้วก็ add นะ หาตำแหน่งที่เราเก็บไฟล์ backup restore ไว้ครับ ในที่นี้คือ drive D doc ใช่ไหมครับ นะก็จะเจอเอกลินจุด bak ครับ ก็โอเค นะแล้วก็โอเค นะจากนั้นในกรณีที่เรา backup ไว้เยอะๆเนี่ย เราก็จะมีเก็บเป็น transaction ว่า backup ครั้งที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามารถที่จะเลือกนะครับว่า เราจะเลือกเอา backup วันไหนกลับคืนมาก็ได้นะครับ ถ้าเรา backup ต่อเนื่องนะครับ ผมเนื่องจากเรามีตัวเดียวครับ เลือกตัวเดียวอยู่แล้วครับ แล้วก็กดปุ่ม โอเค นะครับไม่มีข้อผิดพลาดอะไรก็ขึ้น complete successfully นะ เราจะเห็นได้ว่าเรามี database เรา กลับมาแล้วนะครับ นะข้อมูลโชว์เหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่บางครั้งก็เหมือนกัน เช่น ผมทำการลบข้อมูลทิ้งเลยนะครับสองข้อมูล record นี้นะครับ ลบทิ้งไปเลย นะครับ ถามว่าจริงๆแล้วเรายังมีข้อมูลอยู่ใน database อยู่ไหม เรายังมี database อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าข้อมูลอาจจะเปลี่ยนแปลงไป นะครับ เราสามารถที่จะ restore ย้อนกลับคืนมาก็ได้ครับนะ โดยคลิกที่ไหนก็ได้ครับ นะแล้วก็เลือก task แล้วก็ restore database นะครับ จากนั้นนะครับเลือก database นะครับ ก็คือในที่นี้คือเอกลินอยู่แล้วนะครับ นะเลือก device ครับที่เราอยากจะ restore ไฟล์ออกมานะครับ add เข้าไปเหมือนขั้นตอนการ restore database ธรรมดานะครับ หาตำแหน่งที่จัดเก็บไว้ครับ นะครับ แล้วก็โอเค โอเค นะฮะติ๊กเลือกเหมือนเดิมครับ จากนั้นโอเค ขั้นตอนนี้อาจจะนานหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วสังเกตดู โอเคครับ จะเห็นว่าเกิด false error ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าเขาบอกว่ามันมี database ที่กำลังใช้งานอยู่นะครับ เราตอบโอเคไปก่อนนะครับ เหตุผลเป็นอย่างนี้ครับ หนึ่งเรามีการใช้งาน database อยู่ปิดไปก่อนนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ลอง backup ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บสิ่งที่เราเจอก็คือ แม้ว่าเราจะปิดไปแล้วนะครับ ปิด database ที่ใช้งานไปแล้ว แต่สิ่งที่เจอก็คือมันบอกว่ามันไม่สามารถที่จะ restore ได้ เพราะว่ามัน overwrite กันครับ มันมีไฟล์มีข้อมูลเดิมอยู่นะครับ ทับซ้ำทับซ้อนซ้ำซ้อนกันอยู่ ก็เพราะว่านะเพราะว่าเรามีข้อมูลบางส่วนอยู่ในนี้อยู่นะครับ บางส่วนก็จะกลายเป็นมีการตั้ง primary key นะครับ เราไม่สามารถจะเอา primary key เดิมๆ เช่นเลขที่รหัสเอกลินเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ใน database เดิมปัจจุบันก็มีเอกลินอยู่ก็คือ หนึ่งร้อย ตัวที่เราจะ restore มาก็มี database ที่เป็นข้อมูลว่าเอกลินรหัสที่ หนึ่งร้อย อยู่เหมือนกัน หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย จะจะมาแทนที่กันเป็น สอง รายการไม่ได้นะครับ เราจะต้องมีการ overwrite คือทับกันไปนะครับนั้นให้เลือกหัวข้อนี้ครับ ในกรณีที่มีฐานข้อมูลเก่าอยู่แล้ว แล้วจะ restore เอาสิ่งที่ backup ไว้กลับมาใช้งานนะครับ ติ๊กที่ Option ครับ แล้วก็เลือก Overwrite ครับ แค่นี้เอง แล้วก็โอเคนะครับ ครั้งนี้จะยอมอนุญาตแล้วครับ ให้มันสามารถทับกันได้นะครับ ตอบโอเคนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลกลับขึ้นมาเหมือนเดิมครับนี่ครับข้อมูลที่เราลบคืนลบไปเมื่อกี้ตอนแรกก็จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ข้อมูลเอกลินจะไม่มี สอง ตัวไม่มี สอง ครั้งนะครับโอเคครับ ขอจบการ Backup และ Restore Database แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ